Echo Two Five แอล เอ กลางป่าจังหวัดลำปาง H six Bravo Golf Mike วันนี้สัญญาณค่อนข้างดีครับผม นะฮะโอเคเลยอาจารย์สบายเลยวันเนี้ยอยากให้อากาศมันดีอย่างนี้ทุกวันทุกวันจะได้คุยกับอาจารย์ได้ทุกวัน
ทราบทราบข้อความเลยอาจารย์ Six Bravo Golf Mike ไฟ แอล เอ แล้วพิษโลกฝนตกไหมอาจารย์
ฝนมีเกือบทุกวันนะนะท่านนะแต่ว่าไอ้มันไม่ค่อยแรงนะฝนตกไม่ค่อยแรงท่าน เนาะ ฝนมีแต่ไม่ค่อยแรงก็ว่า เขาว่าอีกอีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยฝนจะหมดแล้วนะไอ้โกตุไบแอลเอฝนจะหมดแล้วอากาศเริ่มดีขึ้นเนาะ หน้าหนาวนี่คงจะคุยกับอาจารย์ได้ทุกวัน
เราเจอข้อความถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าปลาย ต้นหนาว ปลายฝนแล้วเนี่ยคือย่างจะหมดฤดูฝนแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ มีนิดนิดหน่อยหน่อยฝนนะเมื่อวานคืนก็ตกทั้งคืนทางลำปาง
ทราบเลยเนาะอ่ะโอเคเลยแจ๋วเลย สัญญาณลำปางวันนี้มาดีดีเนี่ย เออนานๆจะรับท่านได้ดีมาก่อนเนาะ Echo Two Five แอล เอ ลำปาง H six Bravo Golf Mike พิษณุโลก
ทราบข้อความทราบข้อความเลย ก็มี ที่แอบเฝ้าฟังเราอยู่ก็มีท่าน Hotel Sierra Five Golf Hotel Delta นะ ไม่รู้ไปทางไหนละ
ส่งไลน์อยู่ส่งไลน์อยู่เดี๋ยวก่อน
อ้าวอ้าว บอกแจ้งว่าบอกส่งไลน์อยู่ส่งย้ายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนาะสัญญาณชัดเจนครับผม อ่าส่งไลน์ก่อนครับส่งไลน์ก่อนครับ
Contact Six Bravo Golf Mike
ใครเนาะใครเนาะสวัสดีครับผม Six Bravo Golf Mike พิษณุโลกครับผม
ขออนุญาตเผยตัวครับ เอช เอส ไฟ ยู เอ็น ยู แม่ริมเชียงใหม่ครับ Six Bravo Golf Mike สวัสดี Echo Two Five แอล ไอ เอ ด้วยครับ ไฟ ยู เอ็น ยู แม่ริมเชียงใหม่
H ไฟ ยู เอ็ม ยู เนาะไฟ ยู เอ็ม ยู แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แม่วันนี้สัญญาณดีครับผมถึงพิโลกระดับห้าเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดเลยครับผม
แกว่งสายอากาศหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เอามาดีเลย ตอนนี้เหลือห้าเจ็ดห้าเก้า เมื่อกี้มีเก้าบวกนุ่นแล้วครับ
อ๋อไม่ได้แก่งไปไหนท่านอยู่ที่สภาพอากาศเนาะอากาศ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยท่านเนาะ